สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟซีสู่คู่สู่คนผู้ติดตามลาวสามัคคีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี้ก็เข้าแปดรูดพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ แปดรูด เดินดี แชมป์เป็นแชมป์พี่น้อง ดีใจนำพี่น้องเด้อ ผู้ใดโชคผู้ใดหมาน เซียนวิ่งเซียนรูดทั้งหลายเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็สิเบิ่ง ก่อนสิเบิ่งวันที่ 21 ก็เบิ่งมื้อนี้ของมื้อวานที่ผ่านมาก่อนของมื้อนี้ ของมื้อนี้วันที่ 27 เนาะพี่น้องเนาะ มื้อแลงก็รวยกัน อดหลับอดนอนแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ 4 ทุ่มไปแล้วจั่งนอน หาเงินหาทองหาทรัพย์สินกันเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคี มื้อวานที่ผ่านมา วันที่ 26 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา แตกอยู่ตัวใดเบิ่ง เข้าอยู่ตัวใด หลุดอยู่ตัวใดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ลาวสามัคคี 29 90 96 90 วิ่ง 29 กลมเด่น 29 รอง 90 เข้าทั้ง 9 ทั้ง 0 พี่น้อง ได้ 80 98 ลาวอาเซียน 50 56 75 วิ่ง 50 กลมเด่น 50 รอง 75 เขารูด 7 พี่น้อง ได้ 7 ได้ 67 ได้ 67 แล้วก็ บัดนี้ก็ลาว VIP 23 80 34 วิ่ง 23 กลมเด่น 23 รอง 34 เขารูด 2 พี่น้อง คือ 22 ลาวสามัคคี VIP 23 08 5 โอ้ย 65 วิ่ง 23 กลมเด่น 23 รอง 65 2 ทำงานทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง 2 หลุด 92 12 ลาวสตาร์ VIP 97 56 90 วิ่ง 97 กลมเด่น 97 รอง 90 เอาพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งของวันที่ 27 นะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง นี่ เดี๋ยวพี่น้องสิได้รอเบิ่งเร็วๆ ด่วนๆ นะพี่น้องเนาะ เอาไปจัดกันเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสามัคคี จับคู่ 90 90 72 73 วิ่ง วิ่ง 90 สามตัว 790 973 973 790 90 วิ่ง กลม 90 รอง 73 ลาวอาเซียน เซียน จับคู่ 80 80 02 80 07 07 34 วิ่ง 80 สามตัว 380 380 380 0 034 034 380 วิ่ง 8 วิ่ง 0 80 กลม 34 รอง ลาว VIP VIP ลาว VIP จับคู่ 70 จับคู่ 70 70 02 02 80 วิ่ง วิ่ง 70 สามตัว สามตัว 870 70 870 780 780 870 70 วิ่ง 70 กลม 80 รอง ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี คี VIP สามัคคี VIP จับคู่ 38 38 49 49 65 56 วิ่ง 38 38 วิ่ง สามตัว 538 538 856 856 856 538 38 วิ่ง กลม 38 รอง 56 ลาวสตาร์ สตาร์ ลาวสตาร์ VIP จับคู่ 45 45 05 05 61 วิ่ง วิ่ง 45 45 วิ่ง คือเป็นจังซี่เลขนะ เอาโลดพี่น้อง ฮู้จักอยู่ดอกเนาะ สามตัว 645 645 461 461 645 วิ่ง 4 วิ่ง 5 กลม 45 รอง 61 ขุนพารวย เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้อง มื้อวานนี้วันที่ 26 เข้าแปดรูดพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสามัคคี อย่านอนหลับก่อนพี่น้องเอ้ย เอาของดีๆ อย่าฟ้าวนอน อดนอนแหน่จักหน่อยพี่น้อง เอาของดีๆ ได้คักๆ แล้วจั่งนอนเนาะพี่น้องเนาะ เอาวันที่ 27 เด้อพี่น้อง มื้อนี้เด้อ บัดนี้ของวันที่ 27 ของมื้อนี้พี่น้อง สิได้แปดรูดหื้อได้แตกคือเก่าวะ ลาวสามัคคีวันที่ 27 มีนาคม 2567 พี่น้อง จับคู่ 90 72 73 วิ่ง 90 กลมเด่น 90 รอง 73 สามตัว 790 973 ลาวอาเซียน 80 08 34 วิ่ง 80 กลมเด่น 80 รอง 34 สามตัว 380 034 ลาว VIP 70 02 80 วิ่ง 70 กลมเด่น 70 รอง 80 สามตัว 870 780 ลาวสามัคคี VIP 38 49 56 วิ่ง 38 กลมเด่น 38 รอง 56 สามตัว 538 856 ลาวสตาร์ VIP 45 05 61 วิ่ง 45 กลมเด่น 45 รอง 61 สามตัว 645 461 เอาพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาใหม่กะกดกระดิ่งติดตามไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดเนาะพี่น้องเนาะ ของดีๆ แต่เขาหลุดตลอด เป็นแชมป์ตลอดกาลเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคๆ มันๆ กันทุกผู้ทุกคน เงินทองไหลมาเทมา อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่กะมื้ออื่น อีกสุดมื้ออื่น สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี